กราบสวัสดีกับสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสู่คู่สู่คนเนาะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องบ่าวตะวันอีกแล้วเนาะพี่น้องเนาะต้องกราบขอโทษขออภัยน้ำพี่น้ำน้องหลายๆเด้อที่ว่าบ่าวตะวันก็ได้ห่างหาย หน้าหายตาไปโดนเนาะพี่น้องเนาะเนื่องจากว่าช่วงนี้บ่าวตะวันก็ คาเวียกคางานแหละพี่น้องเอ้ยช่วงนี้เนาะบ่าวตะวันก็หมกมุ่นอยู่กับเวียกกับงานพี่น้องก็เลยบ่มีเวลาหาคลิปเนาะจังไดก็คิดฮอดคิดถึงพี่คิดถึงน้องคือเก่าเด้อพี่น้องเนาะเป็นจังไดเนาะลืมกันได้บ่พี่น้อง คันยังบ่ทันลืมกันก็ลืมบ่าวตะวันก็คอมเมนต์เข้ามาให้กำลังใจบ่าวตะวันเด้อพี่น้องเด้อช่วงนี้บ่าวตะวันก็บ่ค่อยมีเวลาเลยเฮ็ดคลิปเนาะ มื้อนี้บ่าวตะวันก็สิ พาพี่พาน้องมาอันเฮือนเอื้อยแขกเนาะพี่น้องเนาะก็พอดีมี อันแม่ทาง ยู เอส เอ พุ่นแหละเพิ่นให้มาอัน อัปเดตเอื้อยแขกให้แน่ว่าซั่นเนาะบ่าวตะวันก็เลยพาพี่พาน้องมาเยี่ยมยามถามข่าวเพิ่นว่าตอนนี้น่ะเพิ่นเป็นจังใดเนาะตอนตั้งแต่เพิ่นเข้าห้องหมอบ่าวตะวันก็ บ่ได้มาเยี่ยมเพิ่นเลยพี่น้องมื้อนี้บ่าวตะวันก็เลยมี โอกาสก็เลยมาเนาะ เดี๋ยวไป ทักทายสบายดีกันกับเพิ่นเลยพี่น้องเพิ่นก็มาพอดีเนาะ มาเบิ่งสภาพเพื่อนเบิ่งเพิ่นก็ยังคือเก่าอะไรพี่น้องเอ้ยก็ยังบ่ทันมีหยังเปลี่ยนแปลงเนาะ ยังตกยังยากคือเก่าเลยพี่น้องเอ้ยอ่ะสบายดีเอ้ย
สบายดีบัดนี้
สบายดีอ่ะนั่งก่อน <laughs>
เอาตังค์มาให้เพิ่นนั่งหน่อยเฮ้ยให้ได้ตังค์
เอา มาหอดเพิ่นเลยพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็นั่งอยู่นี่เนาะ เมื่อวานนี่ก็มาแล้วหอบหนึงบ่เห็นเมื่อวานนี่ก็เมื่อซื่อๆ <laughs> แต่เข้าห้องหมอผมก็ยังบ่ได้มาเยี่ยมยามเลยพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็สิพาพี่พาน้องมาเยี่ยมยามเพิ่นเลยเนาะ อันเป็นจังไดล่ะฮูน่ะเศร้าคักแล้วบ่หรือจังไดเนาะ
ก็บ่เช้าคักยังแบบไปหา ต่อยาคือเก่าแม่เอ้ย
อืม
แบบจักสิว่าแนวใด เป็นข้างหนึงยุบแล้วผัดมาเป็นอีกข้างหนึงค่ะว่ามันบ่ได้เป็นแห้งคือเก่าหั้นนะ พออยู่ได้แล้วก็กินยาต้านเชื้อแล้วก็ต่อยาทั่วไปกิน
อืม บัดบัดนี้ออกมาแต่ห้องหมอเพิ่นเพิ่นให้ต่อเดือนละเทื่อบ่หรือว่า
หมดมันบ่ฮอดเดือนละเทื่อจับอิงตามเงินน้อยเงินหลายหั้นนะ เงินน้อยก็ไปต่อชมน้อย
อย่าว่าเพิ่นเพิ่นนัดไปมื้อนั้นมื้อนี้จังให้ไปต่อบ่แม่นบ่
อันนี้บ่ได้ต่อยาอยู่ห้องหมออันนี้
อืม
แบบซื้อยาในห้างแบบ
ในห้างคลินิกเขานี่บ่
มากินเอา
เออ
กินยา ฆ่าแม่เชื้อราโดยตรง
ไปเบิ่งเด้อเฮาเบิ่งเบิ่งหูจักก่อน
เป็นน้องออกมา
ใช้เบื้อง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 เก่านี่เด้
เบื้องพี่เบื้องเก่านี่
อันนี้มันเบื้องเบื้องเก่าเนาะ
เบื้องเก่าตัวนี้
อืม
ที่ขายแล้วตัวนี้
เออขายแล้วเช้าแล้วแล้วจะเริ่มเป็นเบื้องใหม่อีกว่าเดี๋ยวนี้นะ
อืม นี่เริ่มเป็นเบื้องนี้เห็นบ่มีน้องออกมา
โอ้เบื้องนี้ก็เริ่มเป็นพี่น้องเช้าอีกเบื้องหนึ่งยังเบื้องหนึ่งบัดนี้เนาะ
จักสิว่าในไร
เดี๋ยวจะ <laughs> เอ
พอละเมอยเลย้
ย
หาได้ พอไปได้ก็ไปหากินเอาตั้งให้เพิ่นนี่
อืม อืม ไปยาดอกเป็นยังดอกให้ยืนนะก็ได้
เอาส่ง พอหาได้ก็ไปหา
ลูกก็ยังยังกินนมอยู่บ่กินนมคือเก่า
ยังกินเก่าคือเก่านั่นแล้วจังว่าอยู่บ่ได้นี่
อื มเออมื้อนี้ก็ซื้อนมมาให้เบิ่งเอาให้ก่อน
พอ พอไปได้ก็ไปหา
เอานมให้เพิ่นก่อนพี่น้อง
สิว่าได้ขาบัด
เอานมกับขนมไปลูกเพิ่นก่อนเนาะ
มาฝนเขาจะเก็บไว้ก่อน
ข้อยก็บ่ได้ไปไสดอกช่วงนี้บ่มีเวลาอ่ะครับ
คอยว่าแล้วนะเรา
เอ่อไว้ลงคลิปหลายมื้อแล้ว
ลงลกหญ้าบ่วะ
บ่ได้สูบไป
เจ้าลกหญ้าเจ้าแช่วเชียว
<laughs> บ่ได้สูบไปทางใดแล้วเดี๋ยวนี้ค่าเวียก
ที่ว่าได้คิดฮอดอยู่
หลายมื้อแล้วบ่ได้ไปหาคลิปหาหยังกะ ว่าสิมามื้อใดก็บ่พอมีเวลามา
คอย คอยก็อันนั้น ออกมาจากโรงหมอได้สามมื้อสี่มื้อก็เป็นเมื่อย
อืม อืมอืม
กลับไปเข่าสโลมอยู่โรงหมอเขตอีกได้
เอาเบื้องหนึ่งเพิ่นมาเป็นอีกเบื้องหนึ่งเนาะบัดนี้กำลังเริ่มเป็นนะฮะ
บ่ถือ นั่นแล้วจะว่าเฉียว
จักเจ็ดจังใดเนาะ
เล่งอยู่หน่อยมันสิหนักตัวนี้
<laughs> พยายามกินยาโตน
พยายามหาเงินไปต่อยาบ่ให้ขาดตัวเองนี่แหละ
อืมอืม
ยามบ่มีผู้ใหญ่ใจบุญมาก
สภาพเพื่อนชานก็ยังคือเก่าหั้นแหล้วเนาะยังบ่มีคือเก่าพี่น้องเอ้ย
เก่าแล้วแม่เอ๋ย
อืม
ผู้อยู่ไทยอยู่ลาวก็ให้เห็นใจนะเด้อทุกข์ยากได้
จักสิ อืม
เออ ดินชิอูอยู่ชิอูชินอนก็บ่มี อีต้นแต่ลูกแล้วถ้าบ่มีแม่จักสิฮุบกันอยู่ไปแจใด ลูกก็น้อย
ก็อุกใจนำอยู่เนาะทางอัน ผู้ข้าก็หากจักสิช่วยจังใด
ขั้นแรกเลยก็หมดจิตหมดใจก็อยากได้บอนอยู่นี่แหละ
<laughs> บ่ฮู้นะสิช่วยเออ เออ
น้ำในพื้นไผ่ก็บ่มี คันว่าพูด อยากได้หยังก็บ่ได้และบ่มีดินเฮาเนาะ
แม่น
ชามมือเพิ่นก็ให้นี้สี่มือเพิ่นก็ให้อยู่นั่นแหละ
คันว่าปลูกผักปลูกหญ้าปลูกพืชขายส่งตลาดเพิ่นก็มัน
บ่มีน้ำ
มันบ่มีน้ำเนาะก็เป็นดินของเพิ่นว่าซั่นซะ
คอยก็เมื่อยแล้วไปหาขอปลูกแต่ละบอนแต่ละบอนเฮาก็ปีนี้แล้วคอยโจะคอยคาลูกน้อย
อืม มันบ่มีน้ำพี่น้องเอ้ยคันสิเจาะน้ำสร้างบาดาลก็ มันเป็นดินเพิ่นเนาะคันว่าเพิ่นให้หนีนี่ก็แม่นว่าได้ทางเสียเงินล้าเนาะ
แม่นแหละ
ถ้าว่าเป็นดินของเราเองก็ยังไคนะพี่น้องเอ้ย แต่ว่าเป็นดินของตนเองก็ยังพอได้อั่นเจาะน้ำแล้วก็ปลูกผักปลูกพืชขายเนาะก็พอสิได้แก้นะ
แม่นแหละ คอยก็หมดพื้นแต่จะกู้จะพังมันบ่มีน้ำ
อืม อันนี้มันยากนำว่าอยู่ดินของเพิ่นบ่รู้ว่าเพิ่นสิให้หนีมื้อใดเนาะก็เคยเพิ่น
โอ้คำว่า เรื่องนี้ก็อยากคู่มือแล้ว
อืม
เพิ่นก็ลูกหลานเพิ่นก็มาโฮมนั่นแหละ
เออแล้วเพิ่นเพิ่นก็เว้าอยู่ว่าว่าสิให้อยู่อีกจักมื้ออยู่ไปฮอดมื้อใด
เนาะ ก็คิดว่าอยู่ห้อยบ่ได้ว่านชื่อนี่ก็เพิ่นว่าหนีซะชูเพราะว่าคอยอุกใจคอย
เออกับเจ้าของที่เพิ่นก็เริ่ม
ก็อดอยู่เฮ็ดได้ซะ
เจ้าของที่เพิ่นก็เริ่มเริ่มไล่แล้วว่าซั่นซะเนาะเพิ่นก็เริ่มบ่ให้อยู่แล้วพี่น้อง
ว่าอะไร
ก็เพิ่นก็มาบอกให้เราหนีแล้วตอนนี้แต่เราก็ยังบ่มีบ่อนไปเนาะยังบ่มีบ่อนอยู่
บ่มีบ่อนอยู่ ไปอาศัยไผแล เห็นจะเว้ากันกับผัวนี่จักสิแล่นหาไผ
เอ อก็ หนักใจนำอยู่แล้วคันว่าแนวนี้ก็เนาะ
เพิ่นก็อยากให้ไปแล้ว
ดินบ่อนเพิ่นอยู่นี่ก็เพิ่นก็เริ่มให้ให้เพิ่นสิให้หนีแล้วพี่น้องเพิ่นให้ย้ายเด้เนาะ
ก็ยังจะเว้ากันว่าคันบ่าวตะวันบ่มานี่จำเป็นเลยจำเป็นสิพาลูกเร่ร่อนแหละบ่ก็บ่มีผู้ช่วยก็ได้
อืม
เพื่อนตูบตาบนี่ก็สิได้ปะไปหาเร่ร่อนพเนจรอยู่นะ
อืม จักสิไปอยู่ไสคันเพิ่นให้หนีก็เนาะ
จักแลยังคิดอยู่เดี๋ยวนี้
เออ
คิดอยู่
เอ้า
นักหัวแต่วานนี่จ้ะ จักสิพาลูกไปหนใด ไปเพิ่งไผอีก อีหลีได้
เรือนชานนี่ก็มันเป็นดินเขาจักสิเฮ็ดได้ใดคือว่าแหละ
นึก
หนักๆก็เพิ่นอยากได้ดินอยู่แหละพี่น้องเพราะว่าดินที่เพิ่นเพิ่นอยู่นี่เพิ่นก็สิให้หนีแล้วว่าซั่น อุกใจนำแหละตัวนี้นะอุกใจนำแหละ เวียกก็บ่มีเฮ็ดเนาะ
คอยก็จักสิว่าแนวใดกันอยากให้ก็น้ำตาบ่ออก
คัน แนมบ่เห็นอนาคตแล้วคันเป็นแบบนี้เนาะ
คอยแนมเห็นแล้วคอย
แนมบ่เห็นอนาคตแล้วพี่น้องเอ้ย
คอยอีต้นแต่ลูก
ดินอยู่ก็บ่มีเวียกก็บ่มีเนาะ
อีต้นแต่ลูกนี่แหละพอเขาบ่มีพ่อมีแม่จักสิไปฮุบกันอยู่ไส
อืมบัดนี้ลูกเด็กน้อยสองคนนี่ก็สิได้เรียนอยู่บ่เลย
จังว่านี่แหละ แต่ว่าคันว่าเป็นอะไรกับเพิ่นให้ไปก็สิจำเป็นเร่ร่อนพเนจรลูกก็สิบ่ได้เฮียนแล้วเนาะอยู่บ่เป็นที่เป็นทาง
อืม <laughs> เด็กน้อยนี่ก็สิบ่ได้เรียนแล้วอยู่บ่เป็นที่เป็นทางเนาะพ่อแม่ก็ บ่มีเงินมีคำคือเว้าหั้นแหละ
สิว่านั่นแหละเฮาก็ได้
จักสิว่าจั่งใด
คันไปขอใช้ก็จักสิไปขอใช้ไผอีก
อืม น้ำในพื้นไผ่ก็บ่มี
บ่มี
ดินก็บ่มีอยู่ดินเพิ่นก็
น้ำอาบก็คือคอยเว้านั่นแหละมื้อใดมีเวลาก็พุ่นละลงน้อง
อืม
ซักเครื่องซักผ้าซักแพรก็ มื้อใด
เอออันอันเจ้าของเจ้าของที่ดินเพิ่นมาบอกหลายเทื่อแล้วบ่แหละ
เออหลายเทื่อแล้ว
อืม
คอย
ยังหาบ่อนอยู่บ่ได้เนาะ
สิว่าได้ เว้าหลายก็เว้าบ่ได้
อืม
บางเทื่อเหลือใจมาเว้า
ตอนนี้ถือว่าหนักใจแห้งในช่วงนี้เนาะ
หนักแล้ว
อัตคัดแห้งแล้ว
สิมาคิดจะลูกอีกก็พอคิด
อืม
คิดว่าเฮากูนี่นะก็ยังอยู่ยากแล้วชั่วลูกเด้
อืม
จักสิแตกไปทางใดบ่ตะวันค่อยบ่จักแนวเว้า อย่างสิหลายก็มีจุดยืนให้ลูกอยู่ก็
อืม
ยังว่าเออวันนี้ แบบว่า บ่มีแม่เขาก็อยู่ได้บ่บ่มีไผให้เขา
อืม
อันนี้ถ้าบ่มีแม่ขึ้นมาเด้ แต่มีแม่นี่ก็ยังเอาตัวบ่รอดล่ะ ถ้าบ่มีมื้อใดแฮงกระเต็ก ถือว่าจักสิแตกกันไปทางใดคอยบ่ฮู้ คอยสิเว้าบ่สิก็ คันว่าหาได้บ่ได้ก็คอยพร้อมสิไปอยู่หมดคะแนนบ่ได้
อืม
เว้าบ่สิ
อยู่บ้านใดก็สิไปอยู่บ่
บ้านใดก็สิไปอยู่คะแนนขอแต่ว่าได้ให้ลูก
ขอแต่มีเป็นดินของตัวเองเนาะ
พอได้ให้ลูกอยู่ อันนี้
อันนี้ยากสิทางน้ำสร้างน้ำบาดาลก็เป็นดินเพิ่นบัดนี้
ทางไปกับปะคือว่าว่าแหละปะเงินปะคำซื่อๆ
เออ คันเพิ่นให้หนีนี่ก็ทางเสียเงินเสียคำซื่อๆ
นั่นแหละ ขนาดว่าผัวว่าอยากได้ผ้ากระแตะเด้ไปมัดเล็กนี่ชื่อผ้ากระแตะไม่ใช่ก็เฮ้ย
เพิ่น
จักชื่ออะไร เพิ่นให้นี้เขามือยังอยากชื่ออยู่ค่อย จักก็ได้ไปหาเงินต่อยาเจ้าของก็ได้นมลูก
อืม
ยังชื่อผ้ากระแตะยาเขาว่าฝนตกมาบ่ได้ละจิกพยางนี่ข้างพอฝนบ่พระใช่ เท่านั้นแหละ
อืม
ฝนตกบางช่องช้ำมือคืนลางก็ยังเปียกหมดผ้าห่มไปปก
อืม
มันหัว ยังว่าได้ไหมเอ้ยยังถูกยังยากคือเก่านี่แหละบันแห้งบันทอนใจเข้าไปมาหน้าอีกบ้านนี้ บันทอนแล้ว
เพิ่นให้หนีแล้วว่า
เออ เพิ่นให้ไปแล้วให้ชูดให้เชียนแล้ว มันยังหาบ่ได้ยังหาบนอยู่บนเช้าบ่ได้แม่เอ้ย
อืม
สิเฮ็ดอะไร เงินเจะฝากมาให้ก็พอจะได้ปัวเจ้าของ ปัวเจ้าของชื่อนมลูกพริกเกลือแป้งนัว ใช่แพบก็ใช่แพบว่า <laughs> ลุงเอามาให้แต่พูดแล้ว
เออ
แป้งนัวก็หมดกินแล้วก็ได้ไปขอทงมีอยู่ห่านมาอีกตามเคย
อืม
จักชีวานอะไร
แม่นนะ
อันนี้ก็ชีเอาให้บ่าวตะวันอันนี้ตั้งใจไว้แต่คืนนี้ <laughs>
<laughs> เอาไปขายแล้วแหละ
อ๋ออย่าว่ามีเวียกใส่เอา
เอออ่ะขอบใจ
เมื่อไว้มีเวียกใส่แล้วก็ส้บายไปซื้อเขากระแพงได้
โอ ย อืมสาธุเอาให้บุญค้ำบุญชูเด้อ
สาธุให้ยาวคือเส้นพายนี่
เอ อยาวคือเส้นตายเลยให้ชีวิตที่มีดีขึ้นแน่
ทัก
อืม
โอ้ยว่าบ่มีหยังตอบแทนแล้วแหละว่า
เพิ่นก็เอาไฟผูกแขนให้เด้พี่น้อง ผายมัดแขนเนาะ
ไปส่ง นั่น ตั้งใจว่าเออบ่มีหยังตอบแทนแล้วแหละมีแต่ผายนี่แหล้วว่าให้เรามาไหว้โพ
อืม แจกขนมบ่หำ
กินนม
เด็กน้อยใหญ่ จักปีแล้วผู้นี้
อ่ะ ปีสองเดือน
สองปีปลายเลย
ก็ยังบ่ทันได้เข้าเรียนดอกเนาะยังน้อยอยู่เนาะ
ผู้นี้ละปีหนึ่ง ยัง
สองปีข้างหน้า
เอาลูก
สองปีสามปีข้างหน้าพุ่นแหล้วก็จักสิได้เรียนอยู่บ่แหล้วคันพ่อแม่ยังอยู่แบบนี้เนาะ
มันนี่ละ
คอยเชื่อ
สภาพยังแบบนี้
คอยแนมบ่เห็นว่าลูกสิได้เพราะว่า คอยแบบบ่มีบ่อนอยู่เลยยังสิได้พาลูกเร่ร่อนพเนจรทั่วไปนี่แหละ มันบ่มีบ่อนอยู่เป็นหลักเป็นแหล่งว่าบ่ชุดหรอก
อืม
ว่าบ่ชุดนั่นแหละ
อืม
ชุดมาหัวใจหรือก็อยากได้บ่อนอยู่คือเว้าแหละยากบ่มีน้ำบ่มีในเดียวนี่ค่ะ น้ำสิล้างถ้วยใบหนึ่งยังบ่มี
อืม
ว่าฉันซะ
อืม อ่ะพี่น้องเอ้ยไผเห็นแล้วก็อีดุนอีตนสงสารเพิ่นก็อยากช่วยอยากเหลือเพิ่นก็ติดต่อเข้ามาทางเน็ตทางเพจทางไลน์บาตะวันได้คือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ ตอนนี้เพิ่นก็
ข้าวน้ำจำปา
ยังขาดเคินคือเก่าเลยเนาะ
เริ่มแล้วเริ่มคอนแคนเลย
ข้าวน้ำจำปาก็เริ่มขาดเคินแล้วพี่น้องดินอยู่ก็ เพิ่นบ่ให้เพิ่นบ่ให้อยู่แล้วว่าซั่นเนาะโอ้ยก็หนักใจนำคือกันพี่น้องเอ้ยเนาะ
เพิ่นอยากให้ไปแล้ว
ตอนนี้ก็หดหู่หัวใจคือกันแหละ
เพิ่นอยากชับอยากเช้า ช่อยแน่ไผก็ได้ผู้ละห้าผู้ละสิบพอได้
อืม
บอนอยู่บอนเช้าคนแน่
อืม ว่างสิถ่ายหอบเพื่อนให้เบิ่งอีกก่อนเด้อพี่น้อง
อืม
เออเฮือนเพิ่นก็ยังคือเก่าแหละพี่น้องก็ยังบ่มีการเปลี่ยนแปลงอีหยังแล้วบ่มีเงินเนาะได้เงินซื้อได้เงินมาก็ซื้อยากินซื้อข้าวกินก็เบิดเลย
สภาพเก่านั่นแหละ จากนมลูกในกระปัน
อ่าเฮือนเพิ่นก็คันเฮ็ดดีเฮ็ดงามก็คือเว้าหั่นแหละเนาะจักเพิ่นสิให้หนีมื้อใดพี่น้อง
มีแต่บอนได้หัวแล้วก็ทำไปก่อน
อืมบ่ได้หัวก็
บอนได้ดีก็ชวนไปก่อนเมื่อได้ล้มพายุมาก็อุ้มลูกตุ่มผ้าอยู่แจเอา
อืม
จะเจ็ดนั่นไรเนี่ยบอนได้ก็หัวบอนได้ก็หัวเหลือแต่แจแล้วบ่หัวปะไรเอาผ้าห่มทึบใช่แล้วก็พากันลี่อยู่แจ
<laughs> อืม อืม
ฝนแห้งก็ได้
อันแนมเห็นนี่ก็เป็นเฮือนของเจ้าของที่ดินเพิ่นอะไรเนาะพี่น้องได้ยินว่าลูกตอนนี้ลูกหลานเพิ่นก็มาหลายแล้วเพิ่นก็คือสิต้องการที่ดินนี่ให้ลูกให้หลานเพิ่นอะไรเนาะเพิ่นจึงบอกให้เอื้อยแขกออกไปให้ฉันนะเอาฉันก็เฮาสิกลับแล้วบัดนี้มาที่นี่แหละมาเยี่ยมยามมาเยี่ยมยามตามข่าวแหละ
เออ
ก็ยัง <laughs> คันสิว่าดีก็ยังบ่ดีเนาะดีครั้งหนึ่งมันสิเป็นอีกครั้งหนึ่ง
อืม บ้านนี่ก็บ่มีหยังกินก็
อ่า
ไปคอมหุงมาครัวให้ลูกกินบ่มีเงินซื้อของกินกินไปว่ะ
อืมโอ้เบิ่งนี่
ใช่แล้วจะว่าเล่งอยู่ว่าเจ็บ
อืม
มันเจ็บอยู่ก็แล่นไปมาเล็กพอได้เงินไปต่อยากิน
อืมอืม
ได้เงินซื้อนมลูกสมมติว่าอยู่ก็จะเอาเงินใช้แหละ
อืม
ไปซื้อนมให้ลูกกินปตัวเองเนี่ยมันไปต่อยาเอาใช้อีกนี่ก็ได้นี่ก็จะไปต่อยานี่
อืมก็หนักใจนำอยู่เด้ออันนี้ก็ <laughs> จักสิช่วยจังไดแหละอ้าวพี่น้องเอ้ยเบิ่งนำกันเนาะไผมีอันทางช่วยก็ช่วยเพิ่นแหน่เพิ่นน่ะแนมเบิ่นอนาคตแล้วตอนนี้เนาะ
คอยแนมบ่เห็นแล้วเลย มืดมาแล้ว
ดินอยู่ก็บ่มีอาศัยดินเพิ่นเพิ่นก็เพิ่นสิไล่หนีแล้วว่าซั่นเพิ่นให้หนีแล้วเนาะตอนนี้โอ้ยมาว่าจะได้ยินข่าวดีก็ได้ยินข่าวร้ายคือเก่าพี่น้อง
กลัวเก่าอีก
<laughs> กลัวเก่าอีกยังหนักกว่าเก่าบัดนี้
คอยก็
อืม
ยังบ่ไข้ก็มาเป็นมานี่ก็เป็นอะไรก็ยาแหละขอได้บนอยู่ตัวเองสิคอยหาปัวเจ้าของนี่แหล้วผัวมันบ่ทันได้เป็นหนัก
อืม อืมอืม
อย่ามันหนักคือเก่าเลยโอ้ย
จักอุก
ทรมาน
จักอุกอันใดอันยาเนาะกุ้มใจหลายทางเนาะ
อืม
กุ้มใจนำบ่มีบ่องอยู่แน่กับปานนั้นปัวตัวเองแน่กับปานนี้
ลูกก็น้อยๆโอ้ยว่าแต่วัน
ลูกก็ได้น้อย
นั่นแหละหมู่ว่าเขา
เด็กน้อยสองคนนี่ก็บ่ฮู้ว่าจะได้เรียนหรือบ่เนาะในอนาคตก็ดีคันเป็นแบบพี่น่ะนะพี่น้องเอ้ย
บ่ฮู้เลย เบิ่งลูกบ่ จักสิได้เฮียนบ่ได้เฮียนแหละถ้าว่าเป็นแบบนี้ก็สิได้พาลูกเร่ร่อนพเนจรไปนี่แหละ
อืม อืมอืม
จักสิว่าแนวใดแล้วมันบ่มีจุดยืนเนาะจำเป็นแหละ
อ่ะกลับก่อนเด้อบัดนี้มีหยังสิฝากพี่ฝากน้องบ่
ขอความเห็นใจจากผู้ใหญ่ใจบุญทั้งหลายและช่วยผู้ข้าแน่
อืม
ให้บ่อนอยู่อาศัย พอได้ พาลูกอยู่นี่แหละพอบ่ได้เลยร่อนพเนจร
พอมีบ่อนอยู่เป็นหลักเป็นแหล่งเนาะ
ไป อพออยู่เป็นรักเป็นแรงนี่แหละ
ถึงว่าชีน้อยก็ให้มันมันเป็นเฮือนของเฮาอยู่ดินของเฮามันก็มีความสุขเนาะ
น้ำก็สิอาบก็บ่มีบางครั้งลูกก็บ่ได้อาบน้ำเขาก็ให้เด็กน้อยฮะ
อืม <laughs>
มันบ่มีน้ำบ่มีใน
เออมันฮ้อนมันคันคายเด้
อืมน้ำสิเฮ็ดหม้อแกงแรงง่ายก็บ่มี
อืม
ลำบากหลายว่าซั่นจ้ะ
เออ
บางเทื่อก็คือว่าแหละน้ำสิให้ลูกกินน้ำเต้าก็ยังบ่อยากมีเลย แนวว่าบ่มีเงินซื้อก็
อืม
แม่ผัดลางเทื่อผัดไปมาเล็กมาลาเพื่อมาลูกก็หิวน้ำหิวใน เทื่อก็หายมาแต่เฮือนเพิ่นมาให้ลูกกินเมื่อคืนนี่ก็
อืมอืม
หายใช้เต้าเป๊ปซี่นั่นแหละมาให้ลูก กิน ฝากแน่
เบิ่งมีเงินให้หมอน้อยซื้อขนมอยู่บ่มื้อนี้ บ่ได้เงินมานำซ้ำบ่จัก
แม่ก็เบิ่งลูกแน่แม่เอ้ย
<laughs> เพิ่นก็ยังเป็นห่วงอยู่เพิ่นก็ดี
สาธุ
อืม แต่เพิ่นโทรบอกให้มาอั่น ไปอัปเดตให้แหน่ว่าเพิ่นเป็นจังใดวะดีแต่บ่วะ เพิ่นก็เป็นห่วงอะไรเอ้า
สิว่านะก็
สุญาดู
ทุชานะแม่
สุญาดู
ทุ
สุสุญาเอ้
ผู้ชายนอกช้ำ
ย
ทุชาใช่ลูกทุชา
เอากลับกันเด้อบัดนี้เด้อ
อ่ะสบายดี
อยู่ดีมีแฮงเช้าซาหูกะเออ
โอ้ยให้มันหายไปไว
<laughs> ให้มีผู้ใหญ่ใจดีมาช่วยอีกแน่เนาะบ่ได้อยู่บนอยู่บนเช้า
แล้วทั้งลาวทั้งไทยทั้งต่างประเทศก็ได้
กลับกันเด้อบัดนี้เด้อหำน้อย <laughs> อืม
ผ่านมากขอบใจผู้ใหญ่ใจดีทุกคนฝากข้าวสารอาหารแห้งก็กินข้าวสารอาหารแห้งที่เจ้าอัน
อืม
ผู้ใหญ่ใจดีทั้งหลายและพ่อแม่พี่น้องและฝากมาให้เนาะ
เพิ่นก็บ่ลืมบุญลืมคุณดอกเนาะเพิ่นก็ดี
แล้วก็ ถึงตอนนี้อัน
คิดเห็นอยู่
ก็เห็นอยู่จะเฮ็ดอะไร
อืม
กินข้าวผู้ใหญ่ใจดีแหล้ว
อืม
แล้วก็กับ ใช่แผบชบูนะก็ของผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นฝากมาให้แหล้ว
เบิดแล้วบ่ตอนนี้ยังมียังข้าวยังมีกินอยู่บ่ข้าวน่ะ เออยังยังมีกินอยู่เนาะ
ยังพอได้อยู่แต่ว่าเริ่มแล้ว
อืม อืมอืม
เริ่มสิคอนแคนแน่แล้ว
เริ่มสิหมดแล้วเนาะ
อืม ขอบมกขอบใจหลายๆทั้งลาวทั้งต่างประเทศแล้วก็ทั้งเวียดนามเนี่ยเด้อเห็นโพเห็นอยู่เวลาไปเบิ่งในโทรศัพท์เขาก็เห็นอยู่ได้โพส
ฮ่า เออ <laughs> เออ
เวียดนามเขาโพสเข้ามานะ
เออเออ
ขอบใจหลายๆไทยก็ได้เนาะ
<laughs> เอากลับก่อนบัดนี้
ทุก ก็สู้ชนไปนี่แหละ
อ่าสู้แหละแล้วก็สู้เด้อกำลังใจให้หั่นแหละ
นี่นะ
<laughs> กลับก่อนพี่น้อง
เอาขอบใจขอบใจ
อืม
ลืมแล้วถ่ายหัน
อ่าลืมแล้ว
มาไว้มีงานละสบาย
ลืมถ่ายแล้วพี่น้องเมื่อกัน
ออกแค่พระควันโลด
<laughs> อืมใจกับใจ
เอาก็บ่มีหยัง
ก็โอเคเนาะพี่น้องเนาะ ปัจจุบันก็ได้เข้าไป สัมภาษณ์ได้ก็ไปถามไอ้แขกเพิ่นแล้วเนาะตอนนี้ก็โอ้ย มาเห็นเพิ่นมื้อนี้ก็แฮง หนักใจกว่าเก่าพี่น้องเอ้ย ว่าสิเห็นข่าวดีก็เห็นข่าวร้ายอีกเนาะ เพราะว่าไอ้ ดินที่เพิ่นอยู่หั้นน่ะพี่น้อง เจ้าของดินเพิ่นก็ให้หนีแล้วเนาะให้เพิ่นไปหา บ่อนอยู่ให้เพิ่นไปหาอยู่บ่อนใหม่แล้วพี่น้องเอ้ยเพราะว่าลูกหลานเพิ่นมาหลายเด้เนาะแต่ก่อนเพราะว่าลูกหลานเพิ่นยังบ่ทันมาแต่ เอ่อประเทศเพื่อนบ้านนั่นเลยเนาะ วันนี้ลูกหลานเพิ่นกลับมาจาก เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานอยู่ไอ้ประเทศเพื่อนบ้านแล้วก็ เพิ่นสิต้อง อยากใช้ดินนั่นบ่อนนั่นนั่นแหละเนาะ ต้องการดินให้ลูกให้หลานเพิ่นอยู่นั่นแหละเพิ่นก็เลยให้เอื้อยแขกหั้นไปหาบ่อนอยู่ใหม่เนาะ และอันหูเพิ่นนั่นก็ เซาข้างหนึ่งแล้วผัดมาเจ็บอีกข้างหนึ่งพี่น้อง ช่วยซ้ำช่วยซากเนาะ หูน่ะก็บ่เซาจักเทื่อพี่น้องเอ้ย เซาข้างหนึ่งเพิ่นมาเจ็บอีกข้างหนึ่ง กำลังเริ่มเป็นพี่น้อง หูเพิ่นน่ะนะ บัดนี้ดินบ่อนเคยอยู่ เจ้าของดินเพิ่นก็ให้หนีเนาะ ตามได้ยินน่ะเราเว้ามาแบบนั้น ว่าเพิ่นให้หนีแล้วเพิ่นให้ไปหาบ่อนอยู่บ่อนใหม่แล้วว่าซั่น เออโอ้ว่าแต่มันทุกข์ใจนะเพิ่นหลายเนาะก็ บ่ฮู้ว่าอั่น หลังจากนี้ต่อไปชีวิตเพิ่นสิเป็นจั่งใดเนาะ แนมเห็นอันแนมเบิ่งอนาคตบ่มีเลยแหละพี่น้องเอ้ย ถ้าเป็นจั่งซี้เนาะ ดินที่อยู่ก็บ่มี เงินคำก็บ่มีไร่นาตะกร้าก็บ่มี ก็อุกใจหลายพี่น้องจั่งใดก็อยากฝากฝากนำพี่นำน้องนี่เด้อเนาะ ว่าจะอยู่ในประเทศหรือต่างประเทศก็ดีเนาะถ้าช่วยเพิ่นได้ก็อยากให้ช่วยเพิ่นแหน่พี่น้องเพราะว่าเพิ่นก็ บ่มีดินอยู่ อย่างน้อยๆก็ได้ดิน อยู่แล้วก็ปลูกกระต๊อบอยู่ก็ยังดีเนาะถึงจะน้อยมันก็เป็นเรือนของเราแม่นบ่พี่น้อง ถ้าสิปลูกผักปลูกหญ้าสิเฮ็ดอิหยังมันก็ได้เนาะดินเราเองแม่นบ่ อยากไอ้เจาะน้ำบ่ดอกบาดาลมันก็เจาะได้อยู่ดินเราเนาะอันนี้คือเจาะดินเพิ่น ถ้าว่าเพิ่นให้หนีแล้วก็เสียเงินล้าแม่นบ่ ก็ยากเนาะตอนนี้เราก็น้ำใช้ก็บ่มีฟืนไฟก็บ่มีพี่น้อง เอ้า สุดท้ายนี้บ่ตะวันก็อยากฝากพี่ฝากน้องไว้ส่ำนี้เลยเนาะเอาไปพิจารณาซอยนี่เด้อพี่น้องเด้อไปช่วยเพิ่นได้ก็ช่วยเพิ่นได้เนาะ สบายดีบ่สุผู้สู่คนเด้อ